NickyNan Channel
อันนี้คือ แดนแดนแดน อันนี้
เขาดาว
ไข่ดาวเก่งมาก ไข่ดาว
จะดู สี่
น้องนิกกี้สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวนี้ น้องนิกกี้จะไป เที่ยวขับรถไปเที่ยว ถึงแล้วครับร้านของเล่น ลงมา เอาเบลออกก่อน ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดลูก มันร้อนเอาลงมาลงมาได้ เอาปิดรถ มาลงมาเลย ไม่ได้ใส่รองเท้าเลยดู รองเท้าก็ไม่ใส่มา มาลงมา เอ้ยไปเดินมาทางนี้ รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ นี่ดูสิ มีของเล่นอะไรบ้าง นี่มาดูอันนี้ อันนี้อะไร
นั่งไม่ตรงไหน
อันนี้รถ
งั้นเอาจะฉัน นั่งนี่เลยเดี๋ยวนี่ดู
<laughs>
ไว้
อันนี้อะไร นี่ อันนี้เมื่อกี้เอาไหน มีก๊อฟด้วย มีไม้ก๊อฟด้วย เอานี้ไปอันนึงนะ เอาไหนลูก ไหนกี้เลือกเอาไหน หยิบมาเลย ไปดูข้างในอีก
บาทที่เจ็บ
เอารถไหม เอารถไหม เอารถตรงนี้ไหม
ที่เจ็บ
เนี่ย
ช็อกโกแลตอร่อยนะคะ
มาดูไหม นี่มาทางนี้สิ มาทาง โอ้อ๋อ หยิบตรงนั้นเหรอ หยิบตรงนั้นก็ได้อะ หยิบมา
20จ้าพอไหม
โอเค
น้องอะไรลูกกันเหรอที่น้องเลยนะ
ไป เดินไป
ไม่ใช่น้องชื่อน้องอะไรลูกจัน
เดินได้ไหมลูก
เจ้า ลืมชื่อหนึ่ง
รองเท้าก็ไม่ได้ใส่มา
แต่เจ้า
โอ้ นี่
ที่มิกเรียกเมื่อเช้าเนี้ย
มีอันนี้ด้วย มีไข่ดาว
มิกเรียกเขาชื่ออะไรนะ
เอาไข่ดาวไหมเอาหยิบไข่ดาวมาอันนี้แม่ถือให้มา
เออน้ำข้าว
อ่ะ เอาหยิบไข่ดาวมา
น้ำข้าวเพราะดี
ดา บที่ 10ผมซื้อแค่เดียวนะ
ไข่ดาว
ได้เอาสีส้มก็ได้ลูก
ผมมี 15
อันนี้แม่ถือให้มา
แล้วจะ
แล้วก็
ผมมี 15นี้
โดนัท โอ้มีโดนัทด้วย
ไปดูน้ำมัน
เดี๋ยวขอวางก่อนนะคะ
เอาวางได้เลยค่ะ
ฉันอยากได้ดาบ
ไหนดูโดนัทสิ นี่โดนัท เห็นไหมนี่ นี่
พอ
โดนัท เอาไหม หยิบมาเลย เอาสีไหนหยิบมาเลย
อุ้ย
เอาสีเหลืองเหรอ เอาสีเหลืองเหรอ
เหลืองไม่ลอยนะ
<laughs>
เตือนไว้ก่อนเหลือง
เอาสีม่วงไหมเนี่ยมีสีม่วง เอาสีม่วงไหม
ไม่ลอยเหลืองไม่ลอย
เอ๊ะเอาไหนหยิบเอา ไปหยิบเอา
โอ้ไฟฉายก็มา
ไปหยิบเอา
หรือว่าจะซื้อ
เอารถ อ่ะเอารถดึงมา รถดึงมา
รู้จัก อันนี้พอไหม
อึ๊บ
ไม่
อ่ะ
ดูราคา ราคา ไม่พอหรอก
โอ้
ปวดหัว
เอาไหนอีก
นี่
เกี่ยวไหนอีก
เนี่ย
อันนี้เหรอ นี่เหรอ โอ้นี่ไงเจลลี่ลูกตา
ก่อน
เจลลี่ลูกตา
แน่ใจว่ามี
ที่น้ำข้าว
มา
เลย
มา ซื้อเสร็จแล้วมาขึ้นรถ รถอยู่ไหนครับ นี่ทางนี้ ทางนี้รถอยู่ทางนี้ ไปขึ้นรถเลย ซื้อของได้แล้วขึ้นรถเลย ไปเดี๋ยวเราไปแกะของเล่นกัน โอ้คาด belt ด้วย คาด belt คาด belt ยัง คาด belt ด้วยนะครับ คาด belt ด้วยครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ใส่ได้ไหม อ่ะแม่ช่วย อ่ะแม่ช่วย <laughs> ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ ไอ้กี้ปิดรถครับ ลงรถถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วเอามาลงเลยครับลูก เอา belt ออก เอา belt ออก อ๋อไม่ได้เหรอแม่ช่วย แม่ช่วย แม่ช่วยนะครับ เอา belt ออก ปุ๊บ เอาของลงมาเลย มาแม่ช่วยถือ
ไม่เดินจ้ะ
เดี๋ยวเราไป แกะของเล่นกันดูว่ามันมีอะไรบ้างเนาะที่เราไปซื้อมาเนาะ
ว้า
นั่งกว่านั่งกว่า น้องนิกกี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยิบของเล่นดูกันนะว่า นิกกี้ไปซื้ออะไรมาเล่นบ้างนะคะเพื่อนๆอ่ะ
ฮีโร ฮีโร่มา
นี่แทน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  อันนี้คืออะไร อันนี้คือเยลลี่ลูกกระตา นี่น้องกี้ไปซื้อมา มีอันนี้สีเขียว ก็อันนี้ สีชมพู อันนี้เยลลี่ลูกกระตาสีชมพู แล้วก็อันนี้
โล
นี่ อันนี้สีอะไรคะ สี ฟ้านะคะ ไหนน้องกี้เอาให้ดูสิ เอาให้เพื่อนๆดูสิ เอาให้เพื่อนๆดูมีสีอะไร นี่ สีอะไรคะ สีฟ้า นั้นสีฟ้า โอเค อันนี้ ช็อกโกแลต น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะนี่แม่ไม่รู้ต้องแกะดู เหมือนกันเอาวางไว้บนโต๊ะก่อนเอาให้เอาให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูต่อไป อันนี้ อะไรคะ
อาโล
อันนี้รถต่อไป อันนี้ อะไรรถเหมือนกันใช่ไหม รถเหมือนกันอันนี้รถเหมือนกัน ต่อไป อันนี้อะไรคะแต่อันนี้อะไรคะ โดนัท อันนี้โดนัทสีชมพูต่อไป อันนี้ โดนัทเหมือนกันอันนี้โดนัทสีม่วงอันนี้โดนัทสีม่วงนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นอันที่
อาโลอาโล
อันนี้เป็นอันที่น้องนิกกี้ชอบมาก ชอบมากวิ่งไปชี้เลยในร้านนะคะ
อาโล
อันนี้คือ แตน รถดำใช่ไหม ใช่ไหมใช่รถดำไหมคะ ชอบมากชอบมาก อ่ะต่อไป เราเหลือ อันนี้
เขาดาว
ไข่ดาวเก่งมากไข่ดาวเดี๋ยวเราจะมา
แกดูแกดูดา
แกะดูไหมแกะดูไหมแกะดูซี่ไหม
แกดู
นี่แล้วเรามีอีกอันนึงอันนี้ก็คือ ลูกโป่งเดี๋ยวเรามาแกะของทีละอันหมดแล้วหมดถุงแล้ว อ่ะเราจะมาแกะทีละอันจะให้แม่แกะอันไหนก่อนคะ
โดดา
เอาให้แกะรถดำโอเคแกะรถดำ แม่จะแกะรถดำให้ก่อน
หาก็
รถดำนี่มี4คันเลยอ่ะ รถดำมี4คันเลยเห็นไหมคะน้องๆนี่ เดี๋ยวอันนี้โอเค นี่รถดำอันนี้เอาไปไว้ตรงนู้นก่อน นี่รถดำ1คัน2คัน3คัน4คันนี่รถดำนี่อันนี้นี่เปิดตูดได้ด้วยนะ นี่เปิดตูดได้ด้วยนี่ปูด ปูดนี่ อันนี้เปิดได้ไหมอันนี้เปิดไม่ได้ อันนี้ตูดเป็นแบบนี้ อันนี้ตูดเป็นแบบนี้อันนี้เปิดตูดได้ปุ๊บปุ๊บ อันนี้ยกได้ปะ
เอ๊ะ
อันนี้ยกไม่ได้ยกไม่ได้ยกไม่ได้เหมือนกัน โอเค ต่อไปเอาอะไรดีคะ
เลือด
โอ้ต่อไปเอารถอันนี้ต่อไปเอารถอันนี้นะคะ ในข้างในนี่จะเป็นอะไรแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแม่ก็ไม่เคยกินนะของเด็กน้อย
อาดู
เดี๋ยวเราจะมาแกะ อันนี้กัน เรามาแกะอันนี้กันว่าข้างในคืออะไร ป่วย โอ้ยโอ้ยข้างในมีอะไรเนี่ย
อาโย
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอะ
คือบี
ตัวอะไร
โคได
คอโคไดจระเข้ใช่ไหม มันมีล้อด้วยนะ มันมีล้อไว้เลื่อนๆด้วยนะเนี่ย ล้อไว้เลื่อนๆต่อไปแล้วข้างในมันจะมีอะไรอันนี้เขาแถมช้อนมาให้ด้วยนะ
อ้าว
แถมช้อนมาให้ด้วย น้องนิกกี้นั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ เดี๋ยวแม่เปิดดูข้างในให้นะว่าข้างในมีอะไร จ้าจระเข้นี่ขนมจริงๆด้วย
ตัวนา
ขนมช็อกโกแลตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ย
ตัวนา
นี่ ใช่ไหม
อาโล
อร่อยเหรอรู้เหรอว่าอร่อย รู้เหรอว่าอร่อย ฮะลูกรู้ได้ไงว่าอร่อย กินได้เหรอลูกไหนแม่ชิม มันคืออะไรแม่ชิม อ๋อเป็นขนมแบบ เหมือนเนื้อป๊อกกี้อ่ะ เนี่ย กลมๆ กลมๆ <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
โอเคไหม
โอเค
โอเค ต่อไป เราจะมารีวิวอะไรอันนี้เราได้ของแถมไปแล้ว อันนี้อีกอันนึงอันนี้ก็รสเหมือนกันแต่ว่า ข้างในไม่รู้จะได้ของแถมเป็นอะไรนะ เดี๋ยวแม่แกะ enjoy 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 กับขนม อืดอืด นี่อ้าวของแถมอยู่ชั้นนี้นี่นะแกะไม่ออกเดี๋ยว แม่แกะให้
นี่
อ๋อป้อนแม่อ่ะอ๋อ โอ้ โอ้ อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ไหนดูสิ ตัวอะไรอ่ะ
วัชดา
<laughs> ตัวอะไร ไหนให้เพื่อนๆดูสิ นะให้เพื่อนๆดูเนี่ยอะเพื่อนดูซิตัวอะไรอ่ะ รถเหรอรถเฉยๆเหรอรถแบบรถแข่ง รถแบบรถแข่ง อ่ะต่อไปนี่ อันนี้เป็น น่าจะเป็น
ผู้
แคนดี้ ให้เพื่อนๆดูมันใกล้ไปลูกเนี่ยให้เพื่อนๆดูตรงนี้ให้เพื่อนๆดูข้างหน้ามันเนี่ยสีม่วงเนี่ย แม่แกะดูก่อนเพราะว่ามันแข็งๆอ่ะ เป็นลูกอมน่าจะเป็นลูกอมน่าจะไม่ใช่โดนัทนิ่มๆ นี่ อะจืด เห็นไหมอ่ะน้องกี้ลองชิม หวานหวานไหม หวานไหม
Bye.
หวานแม่กิน ก็คือลูกอม ก็คือลูกอมแต่ว่า น้องนิกกี้กินหวานมากไม่ดีนะเดี๋ยวฟันผุนะ กินหวานมากกับฟันผุนะ <laughs> พอแล้วพอแล้วอ่ะเรามารีวิวอันอื่นอันนี้เก็บไว้ก่อน อ่ะต่อไปแกะอันนี้ไหมด็อกด็อก แกะหมานะแม่จะแกะหมาแล้วนะอันนี้ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันแม่ก็ไม่เคย มีของแถมด้วยเหมือนกัน แกะดูซิมีของแถมด้วยเหมือนกัน โอ้เรามาแกะของแถมกันก่อนเลยดีกว่าว่าจะได้ของแถมอะไร แกะยากจัง อุ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องๆเราได้อะไรเนี่ย เราได้อะไรเนี่ยเห็นไหมคะ แม่หยิบให้ดู โอ้เป็นกระเป๋าถือของเด็กผู้หญิงนะ <laughs> อันนี้น้องนิกกี้ก็เล่นได้นะคะเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋า กระเป๋า กระเป๋า ข้างในก็น่าจะเป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน แม่แกะ ข้างในก็น่าจะเป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน โอ้อันนี้มีเยอะ มีหลายเม็ดเลย มีขนมหลายเม็ดเลยนะคะอันนี้เยอะเยอะกว่ารถ เยอะกว่ารถเมื่อกี้ อ่ะ enjoy eating
โจเซ่
<laughs>
ให้มีชิม
อ๋อ แม่ชิม very good อร่อย yummy
มี
yummy yummy ต่อไปเราจะมาแกะเยลลี่ลูกตากัน น้องๆเคยกินไหมคะเยลลี่ลูกตา เออจุ๊บ เออจุ๊บอ๋อมันข้างในมันเป็นอย่างนี้นะพอแกะออกมาแล้วข้างในมันก็เป็น กลมๆอย่างนี้นะ เนี่ย เอานั่งลงนั่งลงชิมนั่งลงชิมเยลลี่ลูกตา นั่งลงชิม ชิมดิ มันเป็นหมากฝรั่ง ไหนอ้าปากดิ อ้าปากก่อนอ้าปากอ้าปากอ๋อน้องนิกกี้ไม่ได้กัดเข้าไปนะน้องนิกกี้กัดไม่ได้นะ มันเป็นหมากฝรั่งนะน้องๆใช่ไหม มันเป็นหมากฝรั่งเหมือนถ้ายุคแม่ก็คือ หมากฝรั่งนกแก้วอ่ะ แล้วก็ซื้อมาตั้ง3อันเลยนะแล้วก็ซื้อมาตั้ง3อัน มี2สีนี้อันนี้แม่เก็บไว้กินเองเพราะว่าน้องกินไม่ได้นะเป็นหมากฝรั่ง
หนูกินนะ
อ่ะต่อไปเราเหลือ อันนี้
ข้าวดาว
ไข่ดาวไข่ดาวว่ามันจะเป็นยังไง
กินหน่อย
ว่าเขามีวิธีทำข้างหลังด้วยนะ ว่าให้ทำแบบนี้นะ ไหนเดี๋ยวดูแม่แกะออกมาสิ นี่มันมาแบบนี้ แกะแล้วมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวอย่าพึ่งที่ เดี๋ยวแม่ต้องแกะให้ก่อน นี่ไข่ดาวเหมือนมากน่ากินอ่ะน่ากินไหมอ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้นี่มีอันนี้ใส่ด้วยนะ นี่ อ่ะ ได้ยินไหมคะ โหเสียงแบบไข่ดาวทอดปุ๊บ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 เลย ไข่ดาวทอดปุ๊บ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 เลย นี่
ที่ชอบ
อ่ะโชว์เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองกินไข่ดาวกัน
อีขานะ
เดี๋ยวเรามาลองกินไข่ดาวกันเอาช้อนไปไหนหมดละ ไหนกี้ลองกิน อ่ะ <laughs> ช้อนมันเล็กไปเดี๋ยวแม่ตักให้เนี่ยอ่ะ แม่ตักให้ อ่ะ อร่อยไหมเดี๋ยวแม่ลองชิมบ้างสิ แม่ลองชิมบ้างสิ ว้ายว้ายว้ายหล่นเลย หยิบมือกินเลย มันก็เป็นเยลลี่นั่นแหละ อันนี้เป็นแบบเยลลี่วุ้นๆอ่ะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยน้องกี้บอกโอเคผ่าน ช้อนมันเล็กไปเนี่ยช้อนมันเล็กไป
กิน
อ่ะ อ่ะ อร่อย อร่อย นี่แล้วเรามีอีกอันนึงอันนี้ก็คือ ลูกโป่งที่จะเอาไปใส่น้ำเอาปะถือไปเดี๋ยวเอาไปใส่น้ำกันเราไปใส่น้ำกัน
ว้า
เราเอาอันนี้มาต่อตรงนี้นะ หมุนหมุนลง อ่ะ อันนี้กี้ถือไว้ กี้ถือไว้ อ่ะ อันนี้กี้ถือไว้นะ ถือไว้นะ อาจจะเปิดน้ำแล้วนะ โอ้ย หมายมันมีลูกที่รั่วรั่วด้วยอ่ะลูกรั่วรั่วน้ำมันออกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวมันจะไหลลงมาเองเนี่ยมันไหลลงมาแล้วเห็นไหมโอ้โอ้ไปตบมันด้วยเหรอ โอ้ตบมันเหรอตบมันให้มันร่วงเหรอ เอากิ้งไปนู่นแล้วอันหนึ่งน่ะ โอ้หนักมากเลยอ่ะ หนักมากเลยอ่ะโอ้โอ้โอ้
กินด้วย
มันจะร่วงลงมาอย่างนี้นะ โอ้โอ้ร่วงหมดแล้วร่วงหมดแล้ว อ่ะบีบบีบเลย
ได้
บีบเลย อ่ะบีบเลย
ลื่นลื่นลื่น
บีบเลย บีบ โอ้ย
เจ็บ
ลูกเล็กอะมันไม่ค่อยแตกหรอกเอาลูกใหญ่เอาลูกใหญ่
ใช่
เอาลูกใหญ่อ่ะบีบเลย บีบเลย บีบเลยโอ้ย นู่นไปเอาลูกใหญ่ข้างหลังนู่น ลูกใหญ่ข้างหลัง
ลองลื่นนะลูก
เดินดีๆนะอ่ะบีบเลยโอ้ยเอาข้างหลังอีกเอาลูกสีส้มนะลูกสีส้มนะ ลูกสีส้มนะ
รู้ด้วยนะว่าไหนสีไหนสี
ลูกสีส้มนะวายเอาลูกสีเขียวลูกสีเขียว ลูกสีเขียว
เนี่ย
อันนั้นสีชมพูอันนั้นสีชมพู อ่ะแกะแกะแกะเอาบีบเลย บีบเลย
ดูดูน้ำ
น้ำ เอามาบีบเลยบีบเลย อ้าว อันนี้เนี่ย บีบเลยบีบเลย บีบเลยบีบเลย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน บีบเลยว้ ย วาย
ต้องจับยากนะ
ใช้มือครับ อู้ดูดูดู <laughs> โอ้ทำไมน้ำมันไหนโอ้ทำไมน้ำพุ่งอย่างนั้นน่ะมันรั่วมันรั่ว
ใช่
มันรั่ว
เทแป้งเลย
<laughs> แตกหมดเลย
ใส่นี่เหรอ
เอาดูเลย
เออลูกใหญ่ลูกใหญ่บีบเลย
บีบ
เอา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  เอาเอาเอาบีบได้ไหม
เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้เลยเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ใหม่
บีบได้ไหม บีบได้ไหม บีบบีบแรงๆบีบแรงๆ
บีบแรงๆลูก
โอ้
เปียกหมดเลย้
หมดแล วเอาไปบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบายเพื่อนๆครับหมดแล้วครับ
มันร้อนใหม่ด้วย
เจอกันคลิปหน้านะครับ
NickyNan Channel